เมื่อเดือนที่ผ่านมา ลิโอเนล เมสซี่ และคริสเตียโน โรนัลโดได้ทำลายสถิติตลอดกาลของเปเล่ ราชาลูกหนังโลกชาวบราซิล ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะทำลายกันได้ เริ่มจากที่เมสซี่ เขาทำลายสถิติยิงประตูอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรเดียวมากที่สุด หลังจากที่ตะบันประตูที่ 644 ให้กับบาร์เซโลนา หรือจะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดที่ยิงประตูในอาชีพลูกที่ 758 ซึ่งทั้งสองทำลายสถิติยิงในเกมทางการที่ถูกบันทึกเอาไว้ของเปเล่ได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามมันก็มีกรณีพิพาทเกิดขึ้น ว่าตกลงนั้นเปเล่โดนทำลายสถิติดังกล่าวจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้านับรวมทั้งหมดที่บันทึกใน Guinness World Record เปเล่นั้นยิงไปแล้วถึง 1,283 ประตู รวมทั้งหมด ซึ่งก็มีเกมอุ่นเครื่องรวมอยู่ด้วย เกมอุ่นเครื่องที่ว่านี้มันมีบทบาทอย่างไร แล้วทำไมเปเล่ถึงมีเกมอุ่นเครื่องให้ลงเล่นมากมายขนาดนั้น ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวของจำนวนประตูของเปเล่ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับช anel ของเราด้วยครับ หลังจากที่โดนเมสซี่ทำลายสถิติยิงประตูให้กับทีมเดียวมากที่สุดในช่วงเดือนที่แล้วซานโตสต้นสังกัดของเปเล่ก็ออกมาเถียงว่าสถิติจริงๆของเปเล่ไม่ใช่ 643 ประตูแต่อย่างใด แต่ว่าเปเล่นั้นยิงให้กับซานโตสในเกมที่ถูกบันทึกไว้ทั้งหมด 1,031 ประตู ซึ่งนั่นหมายความว่าเมสซี่ยังไม่ทำลาย และซานโตสก็ไม่ยอมรับในสถิตินี้ เช่นเดียวกับทางคริสเตียโน โรนัลโดแม้ว่าเขาจะทำลายสถิติดังกล่าวได้ก็จริง แต่ว่าเมื่อไปดู account ในโซเชียลของเปเล่ก็จะมีระบุเอาไว้ชัดเจนว่าเขาคือคนยิงประตูมากที่สุดในโลกลูกหนัง นั่นก็คือ 1,283 ประตูด้วยกัน จริงอยู่ที่ในประวัติศาสตร์ลูกหนังได้มีการหยิบยกชื่อของโจเซฟ บิคานขึ้นมาว่ายิงมากที่สุดในประวัติศาสตร์มากกว่า 2,000 ประตูรวมทุกรายการ แต่ว่าความจริงก็คือบิคานไม่ได้มีการบันทึกตัวเลขเอาไว้อย่างเป็นทางการ เพราะว่าสมัยสงครามโลกครั้งแรกจะให้มีสถิติพวกนี้แบบละเอียดก็คงยาก ดังนั้นสถิติของบิคานจึงไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่ ผิดกับเปเล่ที่ทุกประตูของเขาถูกจดเอาไว้ในหนังสือ Guinness World Record ซึ่งทำให้สถิติเหล่านี้มันทรงคุณค่ามากขึ้นคำถามต่อมาก็คือแล้วไอ้400 กว่าประตูที่ไม่ถูกรวมเข้ามาล่ะ มันไม่ใช่เกมทางการหรือไงคำตอบก็คือมันคือเกมอุ่นเครื่องซึ่งมีมากมายหลายเกม แต่ว่าทุกแมตช์ก็ได้รับการบันทึก และทางการสโมสรซานโตสก็บันทึกสถิตินี้เอาไว้ประวัติศาสตร์ของทีมอีกด้วย ซึ่งถามว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องไหม มันก็ใช่ แต่ว่าเกมพวกนี้เกิดขึ้นเพราะว่าฝีเท้าอันเอกอุของเปเล่นั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นยุค 60 ตอนนั้นเปเล่นั้นได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกลูกหนัง จากการได้แชมป์ฟุตบอลโลกตั้งแต่อายุเพียงแค่ 17 ปี และก็ยิงประตูมากมาย ช่วยให้ซานโตสเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลก โดยการคว้าแชมป์สโมสรโลกด้วยการเอาชนะทีมจากยุโรป ซึ่งว่ากันว่าตอนนั้นรางวัลบัลลงดอร์หากเปิดโอกาสให้นักเตะนอกยุโรปได้รางวัลเปเล่ก็จะได้มันมาครองอย่างแน่นอน ฝีเท้าของเปเล่นั้นเป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดาทีมในยุโรปที่พร้อมจะจ่ายเงินมหาศาลคว้าตัวเขามาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาหรือจะเป็นพวกยักษ์ใหญ่จากลีกอิตาลีอย่างเอซีมิลานยูเวนตุสและอีกหลายๆสโมสรซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่ซานโตสเองก็ไม่สามารถจะไปต่อกรได้ด้วยและดูแล้วเปเล่เองหากมีโอกาสเขาก็อยากจะไปที่ยุโรปเช่นเดียวกันด้วยระดับมาตรฐานของฟุตบอลทวีปยุโรปรวมถึงรายรับที่มากขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าอย่างไรก็ตามสโมสรซานโตสไม่ต้องการที่จะเสียเขาออกไปจากทีมพวกเขาจึงพยายามหาพวกด้วยการไปคุยกับ CBF หรือสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลให้ร่วมมือกับพวกเขาโดยให้เหตุผลว่าหากเปเล่ไปเล่นในยุโรปทีมชาติบราซิลก็จะชวดใช้งานเปเล่หลายนัดอย่างแน่นอนเพราะว่าสมัยนั้นการเดินทางข้ามทวีปไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับสมัยนี้สหพันธ์ฟุตบอลก็เอาด้วยกับซานโตสเช่นเดียวกันแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอพวกเขาทำให้มันเป็นเรื่องระดับชาติด้วยการไปคุยกับรัฐบาลของประเทศบราซิลซึ่งรัฐบาลก็เอาด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าพวกเขาไม่อยากให้เปเล่ที่เก่งกาจเกินมนุษย์และเป็นหน้าเป็นตาของประเทศต้องไปเล่นที่อื่นว่าแล้วรัฐบาลบราซิลก็จัดการขึ้นทะเบียนให้เปเล่เป็นสมบัติของชาติห้ามพรากไปจากประเทศเด็ดขาดหากว่าไม่ได้รับอนุญาตแน่นอนว่าเมื่อมีนโยบายแบบนี้ออกมาเปเล่ก็ไม่สามารถไปค้าแข้งที่ยุโรปได้แต่ว่าพวกเขาก็มองในมุมของเปเล่ว่าในเมื่อรั้งเปเล่เอาไว้ได้ก็ต้องไม่ให้เปเล่รู้สึกว่าโดนตัดโอกาสและโดนเอาเปรียบและที่สำคัญสิ่งที่เปเล่จะได้รับพวกเขาก็ต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถมอบมันให้กับเปเล่ได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือรายรับในบัญชีทางสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลนั้นไฟเขียวให้ซานโตสไม่จำเป็นต้องเล่นตามโปรแกรมที่ลีกวางเอาไว้เป็นกรณีพิเศษและสามารถใช้เวลาดังกล่าวไปทัวร์อุ่นเครื่องโชว์ตัวได้ทันทีโดยมีเปเล่เป็นตัวชูโรงและเงินที่ได้จากเกมอุ่นเครื่องเหล่านั้นก็นำมาจ่ายสมทบให้กับค่าเหนื่อยของตัวนักเตะนั่นเองแน่นอนว่าพอซานโตสประกาศแบบนี้ก็มีหลายประเทศที่ส่งจดหมายเทียบเชิญให้ซานโตสไปอุ่นเครื่องโชว์แฟนบอลโดยมีข้อแม้ว่าเปเล่ต้องลงสนามเพราะว่าทุกคนอยากเห็นฝีเท้าของราชันลูกหนังโลกตัวเป็นๆซึ่งแมตช์ที่เปเล่ลงสนามนั้นเก็บค่าเข้าชมได้มากมายมหาศาลแฟนบอลต่างยินดีที่จะจ่ายแพงแลกกับการดูเปเล่ลงสนามไม่ว่าแพงเท่าไหร่ก็พร้อมที่จะทุ่มเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการไปนั่งในสนามที่เปเล่ลงเล่นเงินดังกล่าวก็ถูกนำมาจ่ายให้กับเปเล่ให้เขารู้สึกว่าอยู่นี่ก็ได้เงินเยอะไม่ต่างกับการเล่นที่ยุโรปมาเลยทำให้ซานโตสมีเกมอุ่นเครื่องมากกว่าปกติซึ่งก็ต้องยอมรับว่าหากเป็นเกมระดับอุ่นเครื่องระดับคู่แข่งระดับความเข้มข้นของเกมมันก็อาจจะไม่มากนักและด้วยฝีเท้าสุดโหดแบบเปเล่แล้วเขาจึงยิงประตูจากเกมเหล่านั้นได้มากมายยิ่งมีเกมมากเขาก็ยิ่งยิงได้มากมายหลายร้อยประตูและในช่วงทศวรรษที่ 60 ตอนนี้เขาอยู่กับซานโตสที่ปีหนึ่งซานโตสนั้นแทบจะทัวร์รอบโลกเพื่อพาเปเล่ไปเล่นเกมโชว์ตัวเลยทีเดียว นั่นจึงเป็นคำตอบว่าทำไมเปเล่ถึงมีประตูจากเกมอุ่นเครื่องมากมายเหลือเกิน ใช่ครับ มันเป็นเกมที่ง่ายและช่วยให้เขาเมคประตูได้เยอะ แต่ว่าส่วนหนึ่งจุดเริ่มมันก็มาจากการที่เขาเก่งเกินไปนั่นเองทำให้ทีมไม่อยากที่จะเสียเขาออกไปจากทีม และก็ต้องหาทางออกด้วยการหาเกมอุ่นเครื่อง เพื่อหาเงินให้เขาสำหรับเปเล่ไม่ว่าใครจะปรามาสเขาว่าอย่างไร แต่ว่าทุกสิ่งที่ไม่น่าจะเกิด มันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าฝีเท้าเชิงลูกหนังอันสุดยอดเหนือกว่าคนอื่นในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมบัติของชาติ เกมอุ่นเครื่องนอกโปรแกรมหลัก และคนทั่วโลกที่พร้อมจะเชิญเขาไปโชว์ตัว และพร้อมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อแลกกับการดูเขาลงสนามแบบสดๆ แค่นั้นมันก็สุดยอดแล้วครับสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่ง และทำให้เปเล่จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นราชันลูกหนังโลกจนถึงทุกวันนี้